สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูพอร์ต TFEX หน่อยนะ สิบสามจุดเจ็ด ล้านแล้ว <coughs> นี่เดือน H เนี่ยยังไม่ได้ขายนะ รอตั้งแต่ แปดห้าหนึ่งจุดแปด เนี่ย ตอนนี้มัน เก้าสี่เจ็ดจุดสี่ เนี่ย บวกมา สาม ล้านกว่ายังไม่ได้ขายนะ มาขายซื้อขายเดือน Z แทนน่ะ เดือน Z จะซื้อขายเร็วหน่อยเพราะว่ามันจะหมดอายุไง เดือนธันวา เดือน H มันจะหมดอายุประมาณเดือนมีนาอะไรเงี้ย เออ <coughs> ตอนนี้ถ้าเกิดดูดูรวมๆอ่ะก็จะถือ long อยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบสัญญานะ ก็ก็วันนี้วันนี้อ่ะ วันนี้เป็นวันพุธนะ วันเนี้ย หุ้นหุ้นไทยอ่ะ TFEX อ่ะบวกไปเยอะเลยมาจากหุ้นตัวเดียวเลยคือ หุ้นตัวหลักเลยก็คือเดลเดลต้านี่แหละ <coughs> เนี่ยเดลต้า บวกที่หกเปอร์เซ็นต์นะเดลต้านี่ Market Cap มันเยอะนะ เยอะมากเลยนะ พี อี แปดสิบ แปดสิบหก เท่านะ เห็นไอ พี อี แปดสิบหก เท่าอ่ะ พี อี สี่สิบ เท่านี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ นี่เยอะกว่าแสดงว่ามันแต่แต่คือกำไรมันมาตามตามมาตลอดเลยนะ ถึงแม้ พี อี มันจะสูงอ่ะ แต่ว่ากำไรมันก็โตตามขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ ตาม พี อี ขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะแสดงว่าตัวเนี้ย อนาคตมันจะสดใส เออ มันจะดี มันกำไรมันโตไง กำไรมันโตไปเรื่อยๆอ่ะ เออ มาจากประมาณไม่กี่บาทเองอ่ะห้าบาทอ่ะ ถ้าเกิด อันนี้มันแตกพาแล้วไง ถ้าเกิดนับไปอดีตอ่ะ มันประมาณประมาณห้าบาทนะ มาเป็นร้อยกว่าบาทเนี่ย เออ ใครซื้อทีรวยเลยเนี่ยเห็นไหม <coughs> สามสิบเท่ามั้งถึงใช่ไหม ไม่รู้กี่เท่าอ่ะ เยอะเหมือนกันอ่ะสามสิบเท่ามั้ง <coughs> ก็มันเลยทำให้ ของเราก็เลยได้ประโยชน์ไงของผมก็เลยได้ประโยชน์ก็คือว่า เงินก็เพิ่มขึ้น สิบสามจุดเจ็ด ล้านแล้วนะ อันนี้น่าจะสูงสุดแล้วนะ ตั้งแต่ที่เคย มีมาอะไรเงี้ย ยังไม่เคยถอนออกมาเลย ตั้งแต่ช่วงขาขึ้นตั้งแต่แปด แปดร้อยห้าสิบอะยังไม่เคยถอนออกมาเลย จากสอง สองสามล้านอะขึ้นมาเป็นสิบ สิบสามจุดเจ็ดล้านอะเยอะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคิดว่าคง คงยังไม่ถอนเร็วๆนี้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมเปิดบัญชีตราสารหนี้เปิดบัญชีกองทุนอะไรพวกนี้ไว้ก่อน แล้วก็ แล้วก็ใช้เงินอื่นซื้อไปก่อนอะไรเงี้ย อันเนี้ยเอามาใช้เดี๋ยวพอเงินอื่นๆหมดแล้วอะสมมติเอาไปลงเอาไปลงหุ้นกู้อะไรพวกนี้หมดแล้วใช่ไหม ก็ค่อยเอาเงินตรงนี้ออกไปลงทุนตรงแถวนั้นอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ปล่อยๆไปก่อน วางนี่วางแผนไว้นะ <coughs> ก็สำหรับแอดมินว่า หุ้นไทยจะขึ้นต่อได้ไหมแอดมินว่าขึ้นต่อได้นะ มันจะเป็นขาขึ้นอยู่ จากนี้ไปประมาณปีสองปีสองสามปีอ่ะก็น่าจะเป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆ เออ ไม่ลงแล้วแหละ จบแล้ว มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านไปอีกสักสองสามปีอ่ะค่อยไปลงหรือจะขึ้นยังไงก็ว่ากันอะไรเงี้ย ขาขึ้นเราไม่รู้หรอกว่ามันจบตรงไหน แต่ว่า ขาลงอ่ะ bottom ไปแล้วไง ทำจุดต่ำสุดไปแล้วเมื่อ ประมาณ ประมาณแปดร้อยจุดอ่ะ เออ TFEX นะแปดร้อยจุด เจ็ดร้อยปลายๆอ่ะแปดร้อยประมาณเนี้ย เนี่ยจุดต่ำสุดไปแล้ว มันจะไม่มาอีกแล้วนะ จากนี้ไปมันก็คือเป็นขาขึ้นไปไปเรื่อยๆ เออ ไปจบตรงไหนไม่รู้นะ อาจจะไปจบที่พันแปดก็ได้นะ หรือพันสองพันอะไรเงี้ย ช่างมัน ค่อยคิด ไปตายดับหน้า ตอนเนี้ย ขาขึ้นเรา enjoy กับมันก่อน กำไรกับมันก่อน เออ แอดมินบอกแค่เนี้ย ไม่มีอะไร มาให้ดูเฉยๆว่า ตอนเนี้ย เป็นยังไงอะไรเงี้ย TFEX เพราะว่าไม่ได้อัพนานป่วยไง แต่ก็ช่วงนี้ไม่ได้เทรดอะไรหรอก ส่วนใหญ่จะถือมากกว่า <laughs> ถือเทรดน้อยมากเลยเนี่ยเนี่ยเทรดหนึ่งสัญญาวันเนี้ยเทรดหนึ่งสัญญาเห็นไหม <laughs> เทรดไม่ค่อยเยอะหรอก โอเคตัดคลิปไปไป